สวัสดีครับ มามามายินดีต้อนรับครับ
จัดเต็มให้ไอ้นู้ค่ะ
สุดยอดเลยครับผม
ขยะแต่จะพวกไม่ไหวแล้วเที่ยวที
การเล่นโชจูครับ
ก็ได้เดียวเดียว อุ้ยซื้อหอยแก้วมาของขึ้นน่ารักเนี่ย
แม่นครับ
ว่าเป็นเงินกูที่กูซื้อ
โอ้ หมอแก้วอัน พี่เล็กเพิ่งแถมให้ครับผม สามหมอไปซื้อเราดูเด็ดแก้วฟรีเลยแต่ว่ากี่แก้วนี่เฉพาะโชจูอย่างเดียว
ให้แบบ
กินโชว์ก่อนกินโชว์ก่อนการกินเขากินได้
อ๋อการกินเหรอครับ เห็นอะไรปะ
อีหยะจะขี้เดียนเนาะ
โมแมนโอ้โหเขาดังหมดแล้วสันน่ะ
อย่ามาสมัครเอาออกข้างดักกัน ออกข้างไหนมึงอ่ะโจ
เอาเห็นนี่มีแต่
ก็ต้องบอกกันอีกได้
นักครับมื้อนี้
ตายตาย
เดี๋ยวเรียกนายก่อน
ไอ้เพิ่นมา ลองลองมึงเอา แขนสั่นเนาะ
อย่าอย่าพึ่งสั้นไอ้อย่าพึ่งสั้น
สั่นสู่เลยล่ะ
เอาอย่าสั้นไม่ได้อย่าสั้น
สั่นสู่
อย่าพึ่งสั้น แซ่บไว้ เขาชอบกินเหล้าปะเขากินโชจูปะ
แซ่บมาก
แต่ว่าสิบขวดกับแปดร้อยเลยได้เขาไม่ต้องกินดอก
สุดยอดเลย นี่ขอบคุณพี่ปาครับวันนี้ได้ยังครับเมนู ตรงนมครับผม
ฟองนมมาไข่ไอ้นู้ย่าง
โอ้ขอบคุณครับผม
ต้อนรับเต็มที่ค่ะ
ขอบคุณมากเลย
กันเที่ยวนะคะเนาะ
เยี่ยมมากครับ
อันนี้กระดูกอ่อนค่ะ อ่อน
นมนมครับผม โอ้อยู่นี่เป็นมีใหม่ใหญ่งามเลยครับอยู่นี่ โซฟาอะไรเด้นี่
อันนี้ไม่แต่พอบอกมึงเกิด
<laughs> เกิดเสร็จละ
นอนรับได้แค่
อ๋อเดี๋ยวก็ฟื้น
เดี๋ยวเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันนอนดีๆด้วยตรงนั้น
อ่ะกำลังก่อไฟ
ตัวนั่ง
บ่นี่ดิเฮ็ดไว้อยู่ต้นนี่เนาะโอ้คนบ่อยู่บ้านจังเที่ยนี่ นี่จังสุดยอดเลยนี่เพียงเอิกเลยนั่งนี่ กินก๋วยเตี๋ยวได้พร้อมเลยล่ะนี่
เบิ่งว่าเบิ่งว่า
<laughs> ช่วงวันนี้แล้วมื้อนี้
ตายตาย
เป็นได เมาหรือบ่
ยังกับไอ้แต่ละกิน
โอเคครับผม
เอาแนวอื่นก่อน ตะกี้ได้สอนอยู่ขอนแก่นสอนครูดนตรี
โอ้
พื้นบ้านโป่งหน้าไง
จานนักดนตรีตัวนี้
เด็กหน่อยเอิญบักปอบเบิด
เรานั่งไอ้เพิ่นเบิ่งซะก่อน
โชว์นะโชว์นะ
แต่แนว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 
โอ้ได้แท้จังสิขาเร็วอยู่
เฮ็ดได้หมดเด้อ
เยี่ยมเยี่ยม
ตัวตะนักมวยก็ได้แพ้ผมเบิดนั่นแหละ มวยเขานอนนอกเบิดน่ะ ซุ่มนอกก็ทำท่าไปจับมือก็ล้มลงเบิดตัว คุณตับกระปีหัวอย่างเดียวกันนี่
ตีได้ก็ก็บักลูกเกิดแล้วมึงอ่ะ
บาดูเกอร์ต้อยหามัด นะครับ แต่ว่าตะยางก็ล้มเนาะ
อืม
ไปเลยครับพยัก
โอเคครับ
พี่ตะดุนทอฝ่ามือผมได้
อุ้ย
น้องไม่
<laughs> สุดยอดเลย เจอกันมีโอกาส มามาครับมานี่ได้ชิมเมนูตำกล้วยประจำนี่ครับนี่โอ้รอบนี้เป็นตอนนี้ไงคือถูกออกเลย
ตำกล้วยค่ะ
รอบเมื่อกี้นี่บ่ได้ถ่ายคลิปแต่ผม
โอ้ตำใส่บักน้องบักเปียงมันแซ่บบ่
อืม เดี๋ยวเช็คผมก่อนมีอะไรบ้างมะเขือคืนครับผม อ๋อดูปูไหม ดองเยอะบ่นี่
ปูดองเองด้วยนั่น
อืมปูดองพร้อมครับผม
ไปซื้อตลาดดูวัน
ดองเอง จะซื้อสดมาดอง
เมนูอย่างนี้เมนูอย่างแมวติฮะ
แล้วก็มีบักนาว
โอ้ยบอกบาปเนาะ
อ่อนอ่อน
<laughs> แต่ผมมักเปรี้ยวๆ มันเคลียร์หาอย่างเดียวผมเคลียร์มันครบ
ตั้งไฟให้มันร้อนแล้วมันจังสิพอออก
มาครับตำกล้วย
เขาหลอกโซ่เหรอเนี่ย
อืม
หัวใจที่ว่างจะมีใครบ้าง
เฮ้ยเสียแบบ
จับจอง
ก็คือนี่บ่แซ่บบ่แซ่บก็ต้องแซ่บ
ต้องใส่พริกแห้ง
อืม
ไปก่อน
คันพริกแห้งสิสุดยอดมากเลย
โอ้ซื้อแดงนี่ต้น
แซ่บมากเลย
ย่านไม่ได้
มะขามเปียกทั้งแซ่บดีมากเลยแซ่บมะขามเปียกของมัน
นี่ยังติดปากนะเจ้า
มาสวมสู่น้องตามอะไรไม่
เอาซิมน้ำเพิ่นแน่นั่น
มาไหมแม่ใครจะจิ้ม เป็นไงทันทันนะเฮ้อล่ะ
ตามตามแซ่บ
มีคำสองเนี่ยแบบอืม
แสบบ่แสบมีคำสองคำสามต้องต้อง
<laughs> สุดยอดอีหลีมันลงโตดีนะเดี๋ยวเดี๋ยวลอง
แซ่บมาก
อืม
มาแล้วลูกไป
ชอบมากจริงครับผมแบบ หอมปูดองปั้ม
โดดโดด
เดี๋ยว
มีคนต่ำ โอ้ฝีมือครับผม น้ำจิ้มแห่งสีเด็ดเด่นรอชมครับ
สุราหยังมาใส่เสื้อสีเขียวคือกันเลย
ไป
พวกเจ้าสองคน
โอ้ยบัก เนี่ยยังจังใส่เสียที
บ่ต้องว่าเป็นหยังคือว่าใส่แนวคีบดอก
มือล่างไปจกหำมั้งหั่น
โอ้ยกินรถแนวนี้คนไงก็จะก็อมดอก กูบ่เคยคิดว่าโอ้ยกูเย่บ่อมเด้อเย่บ่อมเด้อเด้อ อ้าปากโฟโวใส่เขาคือเขาน่ะ
ว่าปันมึงไปจอบเบิ่งเลยเนาะ
กูบ่ได้จอดดอกเย่แต่มากันยังเบิ่งก็ข่อยดอก
บ่มีเด้อ
ต้องอมแล้วเนาะโจจังเดียว
แม่นครับก็ท่านบ่บ่แล้วครับบ่อมน้ำแข็งมัน
มึงอมของหลวงบ่
แต่ว่าข่อยไปอมอีหยัง
อมของหลวงบ่
โอ้เด็กน้อยมาน่ะเนอะเปลี่ยนคำบอกกัน
เออเปลี่ยนคำเว้าตัว
อันนี้
โอ้ย
เออ
ก็คักว่าเขาอีก
มันหูก็เขา
ว้า
คักว่าคนใหญ่อีกเด้นั่น
โอ้ โดนอันตรายตัวนี้
โอ้เอาเงินทอนไปเลยลูกแม่ แม่ไปลูก
ค่ะเอาครับ
อาบกำลังเห็นยังครับนะ สั่งมาประกอบเองเลยบ่
เป็นว่าซื้อมากเลยโอ้ยซื้อมาใหญ่อยากวางเรื่องแบบนี้
ตัดแล้วทีนี้เบิ่งแหน่หน้าหกคือยังนี่
ซื้อมาสอบได้ป่ะนี่มาที่สอบในเมืองครับที่
ครับผม
จ้า เจ๊ของดัก
โจ้ดักสิว
ป้าป้า
เขามีสื่อประจำช่องนะคะ
แซ่บอีหลีครับ
อ้าวโจ้มันคือมีน้ำ
อืม
โอ้ยก็มีน้ำตะก้อหมักไหม
น้ำป่าเขามักใส่กับเอื้อยนี่ละมัก
เอาติ
ยังไง
เดี๋ยวจะเอาหยอด
เก็บ
เข้มบ่
ไอ้นู้นแล้วตัวด้วยเนี่ยว่า
จะค่อยๆหยอด
แซ่บอยู่หาว่า
ว่าแซ่บอยู่
ดึงไปดึงเครื่อง
มันเข้าไปแล้วมันแบบพอดีเป๊ะเลยไหม
อืม
ค่อย
เข้าไปคำเดียวกันอื้อต่อ
ลงไปทีไรเขาเปิดไปไร
เอาอีกก่อนเอาอีกคำก่อน
คำสองนี่มันแบบ หนังยศบ่อยู่อีหลี
มันซ้อบ่ได้ปะเนี่ย
เซาบ่ได้
เลือดจบมาแปดปีไล่ออกปีแล้วเทีย
ปลาแดกแซ่บแล้วก็ อีหยังลงโตเลยมะขามเปียกก็ยังบ่สมเนาะหวาน
ไปร้านไหนเขาก็บอกมึงกลับ
อืมเนาะ
เลย
บ้านไปนี้นี้กันนะลูกค้านี้เบิด
เดี๋ยวเอาอีกก่อน ว่าดิสีประแดกก็อยากอายผู้บ่าวเนาะ
จะไอ้ที่ทางงานต่อส่งเรียนเร็วกว่านั้น
สะใจดีเมนูนี้ แต่ผู้บ่าวมาจีบเมียเฮงได
เตะปากมันนะครับ
<laughs> สุดยอดเลย
เตะฮอดปาก
ขอโอกาสแน่
นี่ อืม
ว่าเดี๋ยวความไปจีบผู้สาวอ่ะนะ
เที่ยนึงก็ได้ดอก
แต่อันนั้นดีๆเด้อใบมีด
ขอเที่ยเดียวที่ตั้งใจเฮ็ดงานเลย
อืม
บ่เคยได้อล่ะ
อืม
จังว่าเขาบ่เคยเห็นได้จัง
นั่น
เขาขอเที่ยเดียวเขาที่ตั้งใจถ่ายคลิปให้เจ้าของเลย
เอ อ ดีเขาก็อยากมีหมู่คือกัน
เออ
อื้อหือ
เจ้าของ ได้ผัวสองคนให้มันหาเงินเลี้ยงซอยเขาซอยเนี่ย
เออกับบักเงินนึงเห็นมันถือกล้องน้อยของ
เออ
อืมเตะเตะปาก
เนี่ย
นี่
โอ้โหพอดีเลย
อย่างนี้ดีมันว่าฟาดขอปลามันห้อง
เฮ้ยเออมันบ่มีแนวขีบเนาะ
อืม
พี่ว่ามันสิเหม็นควร
ตำระบน้ำจิ้ม
บ่เหม็น
ยังค่ะ
นั่นแหละอยากทายตอนตำน้ำจิ้มตำกล้วยเมื่อกี้นี่แซ่บคักอีหลี
ฝีมือฝีฝ่าเนาะ
เนาะไปซิ
แซ่บสุดแนวครับผมสุรสเบิ่งมือหาหอหมูนะครับเด้อหมูชิ้นละห้าสิบบาทสองชิ้นเจ็ดสิบบาท
มื้อนี้ เอาก็ถือแท้
ก็ขายปึกแต่ว่า
งามงามให้ฟรีขี้ไร่เสียสองเท่านะครับเด้อ
<laughs>
หมูครับหมู
ถ่ายคลิป
บ้านอาบเสลิปปีครับขายหมูนะครับเด้อ
ยายป้าไปกินน้ำมันนั่นน่ะ
อีหลีเด้เนาะขายได้เด้นี่
ซื้อให้หมาก็ได้ครับผมหมาอยู่เฮียนหลายก็ซื้อหมาก็ได้ครับ ซื้อหมาตอนละร้อยครับซื้อคนตอนละห้าสิบ พ่อกันครับก็เทพโจโรคจำเหมือนเดิมครับผมมือนี้กะมาพ่อกันครับมือนี้กะ
นี่ สุดยอดเลย
โจโลกจำให้พ่อโจโอ้ยพ่อไม่แน่บ้างที นะมันเป็นช่องพ่อมึงตัวนี้
เอาจะซุกแล้วบ่เนี่ย
กติซุกตัวเล็กมีหุยเลยได้นี่
เอา พริกจักเทื่อแล้วนี่
อืม
ซีเทีย
เอา
อีพ่อใส่อีพ่อมากินน้ำแล้ว
พ่อไปจะเกือนพ่อมากินเนี่ยแล้ว พ่อมาโดดอยู่บ่ได้มาติ แม่นบ่
บรรยากาศ
เราบ่รู้ว่าพ่อไปไทย
ไม่ได้เจอกันนานนะนี่ มามามา ได้เวลาแล้ว โอ้เห็ดตุกสุกอยู่
ใช่ล่ะ
ครัวสวยมันครับผม
หืม ตอนกัน
แซ่บดีตับกล้วยเมื่อกี้นี่
ตัวกระเทียมอยู่ยังสิตำแก้วอ่ะนะ
โอเคโอ้มีต้นหอมเยอะอยู่ต้นนี้
แม่นค่ะ
เดี๋ยวจะเห็ดแก้วแบบสูตรแบบ
เฮ็ดแจ่ว
กินกับต้นหอม
มันต้องตำอันนั้นนะ
อันนี้เข้ากันแล้วอันบอพริกขงนี่
ค่ะ
โอเคเดี๋ยวไปซิม
เดี๋ยวสิตำอันนั้นน้ำ
โอเคครับผม
ตำเป็นแบบพริกสดน้ำ
สูตรโคราชเลยเด้อ
สูตรโคราชบ้านเองเนาะ
โอเคครับอำเภอใดก่อน
อำเภอเมืองค่ะ
โอ้โห
หัวทะเล
โอเคครับผม
ไปพักได้นะคะรีสอร์ทป่ามีอยู่ค่ะ
ร้านรีสอร์ทด้วย
แมนค่ะ
อยากจะไปเที่ยวครับผม
ตำบลหัวทะเลอำเภอเมืองบ้านหนองสองห้องอยู่หลังโลตัสหัว
มีน้ำบ่มีแม่น้ำใหญ่บ่คือทะเล
มีค่ะ
โอ้โห
สถานที่เที่ยวเยอะ
สุดยอด
ก็เป็นของสัน ก็บ่ออกเลยนี่ใจของใจมันตัวนี้ อืม
โอ้มันเยอะโอ้
ก็จังหมูถ้าตายได้ ไม่จังไดนี่
เสร็จมามาลองซิมขาเขียงมันกันนะ
ลองได้ลองครับ
นะครับผม
น้ำจิ้มเนี่ย
เดี๋ยวเอาแบบสูตรมากันที่ฟ้าก่อน อืมจับแล้วทำอย่างนี้ คือพวกหมูเขาจะย่างผมมักมันเป็นหวานดี
ก็ได้
ครับดี
ยังหยำแห้งแล้วแขวปลอมหลุดเด้
อืมโอเคได้ได้
ใช่ปะ น้ำจิ้มในโจ้
เรื่องฮ้อน
อืมเข้ากันในการเลย
อืมอยากเรา
นี่ความเปรี้ยวความนัวกันมากกลางเนาะ อืมแซ่บมาก
อะไรมึงอย่างพวงนมมันนี่ ที่เด็ดเลยอย่างพวงนมแค่อย่างโจ้ โอ้ยดูดมือป้าดูดมันจะแซ่บแต่ว่า
ปานปอบลงวะ เอาโอ้ยบาอยู่คือห่อนวะ
แซ่บมากเลย
สุดยอดไว้
อืม
ผู้หญิงคนนี้เป็นไผ
มาที่เต้
อ่ะเครียดจังสิ
น้ำพริกคว่ำ
ไอ้เนาะ
ไอ้นุก
สุดยอดครับผม เป็นยังไง
ฮะ หนาว ผมหนาว
เบื่อวันเราเขาปากอยู่ไปไงไปฮิโน่
แซ่บเหรอครับ
มันยำเมียงอยู่
เสียบหลงเข้าไปดิ
ผมก็เตรียมความบอกไว้แล้วไงกินเข้าไป
แซ่บแซ่บ
รู้รส
มาส่งที
แต่ว่าเห็ดไหน
แซ่บว่าที นี่กินก้อนแน่ที่เขาว่า
แม่มาต้องใส่แจวเลย
กินอยู่เอิ้น
กินข้าวอีก
พูดตอนไหนเนาะ
สองมือแล้วครับ เขากล้องพร้อม
แซ่บแต่
ไม่เหมือนยังวะ
ใครกันนะโจ้
อาบน้ำอาบน้
ลูกซาไปหนูผู้ใดวะ
ปาด อือฮึอือฮึ
ำนี่คนกินต้องคนนี้นี่
อืมก็อยู่ก่อน
เฮ้ย
ว้าวเป็นจะกินบอกไง
บ่แม่นขันโยนมันคือเด้ ขันโยน
ไตระบาดนี่เนี่ย
คือคือแต่เขาสิว่าได้ผมก็บ่
แซ่บมากเลย
คือหมาแม่นบ่ครับ
โอ้เองเด้อ
ผมว่าจะต้องส่งผมไปทางคุณแน่นอนเลยนะ
เอาก็ดูเด้อบอกเองเด้อดิ
เกิดที่บ้านกันล่ะ
บ่ฮู้นะ
คือว่ามันคือเก่งแต่ว่า
คือหมาตอนนั้นมาเนี่ย
เขาตบมือผมสุดยอด
อันนี้เป็นน้ำน้ำจิ้ม เนื้อย่างเนาะนี่เนาะ
น้ำจิ้ม
แห้งแซ่บ
น้ำจิ้มย้ายซา
กินได้แซ่บบ่
เข้ากันอยู่
แต่ว่าเร็วอยู่มือเร็วอยู่
สามผู้นั้นบ่มันแม่นบ่
ว่าบ่แซ่บตัวอันนี้เด้อ
แม่นอยู่อยากลอง
ได้
มวยบ่เพิ่นรถ ขับรถสิบล้อพุ่นแล้วอยู่ในโรงงานน่ะ
แซ่บมากเลย
ห่วยย่านแพ้ปะสองเขาคือกันตัวบัตรเนี่ย
เอาเอาบ่กินคำใหญ่บ่ดังได้โจงต้องเออเจ้าโลกจำค่ะฝากติดตามเลยนะคะ
นี่สิไหลบ่
ต้องกินคำใหญ่ๆได้อเขาสิดังเพิ่น
เพราะแต่กินข้ามไงมันแม่เห็นอยู่กรุงเทพพันธิดาปะนี่ตั้งที่ลูกเนี่ย
โทรมาหาบ่
ต้องกินแปลกๆก็ได้เอากินไก่กินดิ
ผมได้คลิปเดียวครับแล้วก็ตายเลย คลิปต่อไปไม่ได้เฮ็ดอีกเลยไอ้ คลิปต่อไปไม่ได้เฮ็ดอีกเลยไอ้
มื้อใด
นมลงสนามนะครับอาทิตย์นี้
โอ้ยแม่ เบคอนตุ่มๆโอ้แม่
สัมพอนแต่กระทะก็จะเฮ็ดให้มันนุ่นขึ้นเนาะให้มันมีลายแบบนี้เนาะ
ลายงามเสียบ
อ่าไปซื้อโซดามาบอก
คนบอกซื้อแต่เบียร์เลย
เอาติซื้อก็ซื้อเถอะวะ บอก นี่นั่นบอกบาทบอกบาทเอาเงินไหนมันซื้อโซดา มึงหันไปโดนนะมึงหันไปโดนนะ
บาทมาดูแลเอ้ยเบิ่งนี่
บาทหันไปใส่ไปซื้อนี่สิได้มากลับมา
โอ้ยบางทีป้าตำหน้าตำหลังอยู่ ก็ไปตานจะอีหยังสองคนโอ้
เอ้ยเอานิ้วแย่
ข้ากันล่มด้วยนี่เนาะ
ซอย
ข้ากันกอดข้อกันล่ม
น้ำไหลไหลเลย
แค่ไป
โอเคครับเดี๋ยวซิมกันครับผม
คือซอยดีเถอะ
อันนี้นมครับนมนม
ซอยหยิกหยิก
อ๋อนม
ทำนั่นล่ะไผบ่เป็นกูบ่ฮู้ดอก
นมเจ้า
เพลงยังใหญ่ไพ่บ่เป็นกูบ่ฮู้ดอกติ เดี๋ยวหากัน
นมเจ้าเอ๋ย
สีดาวบอกเฟดเพลงบอกโจโลกจ
เอา
แรปแรป
พี่ฟ้าซิมก่อนเลยซิมนะครับ
แรปแรปแรป
นมอะไรเนี่ย
นมหมูครับนมหมู
บ่หมูเอ้ยบ่บ่กินนมค่ะมีนมแล้ว
ไม่มีเอาซิมนะซิมนะ
พี่ป้าว่าเบียร์เส้น ว่ากินรอดเบียร์
เด่นของแล้วนี่บ่กินเนื้อนี่กินแต่หมูนี่
หมูให้หยัง
ม่วนหีใหญ่
ำรักกูหลงกูเสพสมกาย
รักกูหลงกูกูรักกูหลงกูรักกูหลงเพียง
เขาจะของซ้ำ
ม่วนหนังใหญ่ม่วนหีใหญ่ติ
บ่แต่คนตั้งใจสิสิใส่ใจผู้อื่นนี่ ศึกษาบ่ดีแล้วในเขาติดใจแล้วคาถาบ่สำคัญหรอก
คาลมเป็นต่อรูปหล่อเป็นรอง
ครับผม
คุณนม
โอเคครับ
สุดยอดคือนม
มาก
นี่นี่นี่
อบตต้องแสง
ป๊า
ตอนน้องแสงค่ะมาหาเสียงกันน้องกรุงใหญ่ค่ะตอนนี้
โสดอยู่บ่ครับนี่
โสดจ้า
ส่วน
แต่บ่ซิง
ไม่ไปดูตอนแรกไปดูรถ
เขามักเลเวลได้หลายแล้วช่วงนี้
อีจ้าโสดอีบ่มีผู้ใด
เลเวลเท่าไหร่ล่ะครับ
เลเวลบ่นับค่ะ
นาทีเก้าสิบเก้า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 หรอครับ
กินเตะกิน
ไปสลิปพิเศษมามา
ขยากแอบแซ่บไปนี่ล่ะ
ชิมชิมชิม
ผู้ใดนี่คือรอแต่
สวัสดีครับ
โอ้
มาจาก
ที่รักพี่
ฟินแลนด์
จิต
ไอไพ่พงศธรตัว
จะบางกันมา
กินอิหยังมากินหยังครับ
กินนมครับ
อ๋อ
บ่กินครับเลี้ยซื่อๆครับ
ได้จับกับโอเคแล้วเดี๋ยวละ
เฮ็ดจังสันนะครับ
ลองทึ่งครับผม
สามคนหัวนมสันดาดารักนะครับบางออกเรียนออกว่างั้น
หัวนมกูบอด
เอาแนะนำแนะนำผู้ใดนี่ขึ้นนั่งข้างกันดีเนี่ย
พี่สาวค่ะ
ครับน่ารักครับเป็นพี่
ขอบเปียง
พี่สาวค่อยด้วยพี่สาวค่อย
อยากแต่ก่อนเป็นแฟนคลับเดี๋ยวนี้อยากเป็นแฟนคลับ
อยากขับเขาพ่อมมาบ่
ค่ะอยากครับเขาพ่อ
เออเออ
โอ้ยแซ่บแล้วเนาะ
ไอ้คือเป็นตะเลียดี
ขอบคุณนะ
ซิมนมครับซิมนม
ครับเลียไอเลียเลีย
ทำตาชิมนม
เว้ยพอดีเป๊ะ
มันมัน
มันอะไรพี่
มันนมครับผม
น่านบริมุกกันอีกแล้ว
นมเจ้าเอ๋ย
แกแบบนี้
ผู้ชายชอบ
บางทีไอ้นุ่นก็ต้องให้กินแบบหัวหัวฮาน้ำเด้
อืม
มา
ฉายาป้อใหญ่ใจสปอร์ตมาฮอนตลอดนี่คือป้อใหญ่
มาเสียบดิแม่ เก็บมันเสียบเลย
เด่นในคนนั้นเด้
ครับ
ใหญ่เนี่ย
อบตอาปีซาลอน
เสียคำแนะนำนะ
มาเรื่อยได้ดิ
น้องปอนอบตปอนบ้านน้องแสงครับตำบลสำราญใต้ครับผมอบตปอนบ้านน้องแสง มืออื่นกระต่ายพ่อย้อนแสง
ให้ฝากน้ำแน่น้อง เอฟ ซี อยู่บ้านฝากมาบอกว่าแอบโลกลืมแอบโลกลืมบอกว่าถ้าได้ยินเสียงแอบโลกลืมนี่สิบ่ลืมคลิปของไอ้นูเลย
ฝากช่อง
เอฟซีไอ้โน่อยู่บ้านแฟน
โจดากสิว
โจดากสิว
เปเล่สายเป
อยู่ข้างหลังอะไร
ชิ้นแล้วท่านชิ้นแล้ว
อย่างเดียว
จะได้นี่
ต้องกินข้าวเคียง
แม่แม่
ต้องกินข้าวเคียง
แล้วมัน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 ห่อนอยู่บนอุ่นบน
โอ้ยหัวหอนมาพอดีเลย แล้วแก้วพริกขัวดีแซ่บดีครับ
ขึ้นแล้วกับมันดีไหม
มาชนแก้วชน
เจี๊ยฟ้ามาแล้วจ้า
มาได้ชนกันครับผมมาที่นี่
ซื้อซองด้วย
ตามมา
เจ๊ฟ้ามา
หยุดก่อนหยุดก่อน นี่ครับ
อย่างซน
จิ้มก่อน
ครับหน้าจอจะเพิ่งชน
มาพี่มาพี่มาพี่ครับทุกคนครับ
อย่านะหนู
เดี๋ยวชื่อว่า
แม่ให้เอาส้นเนื้อ
เดี๋ยวชื่อว่า
พี่ฟ้ามีบ่
เดี๋ยวชื่อว่าเดี๋ยวว่าเจ้าว่าเจ้าไอ้หนูกินก่อน
เอาจิ๊บมา
หนูอย่านะหนู
เอาเลียหน่อยพี่ฟ้าเลียเลีย
อ่า itu ituใจ itu เดี๋ยวว่าเจ้าเจ้าเนี่ยเดี๋ยว
ติดยัง
โอ้บสูง
วินโดว์มากินก่อน
มันติดมือผม
เอาแสบไปดีบ่นม
ยี่สิบเอ็ดตัว
อ๋ออย่าปล่อยนะปล่อยด่านะ
ขอวินโดว์โชว์ซิหน่อยวินโดว์ไปกินเอาไหม
จัดให้วินโดว์หน่อยครับ
ไปเอาเลยลูก
อ่ะวินโดว์นี่นี่อ่ะ
นี่แมวใส่จาน
เอาใส่จานเลยครับใส่จานไปเลย
เอาซุกๆให้ร้านเนี่ย
นี่ของกันพี่เปเล่กันพี่เปเล่ว่าอยาก
เอาโดจิบเอาเลยลูก
ใส่เป๋ไม้นิ่งได้มั้งนี่
ห้าหนึ่งครับเพราะว่าตอนนี้เบาหวานขึ้นอยู่ อะไรยาจังบ่ถึงครับไอเปเล่
เนี่ย
แก้วล่ะ
โอ้ดิบๆเลย
โดซอมบอลมาโด
โดชิมหน่อยครับ
จัดเลยโดจัด
ปิดคลิปปิดคลิปมากับใครครับนี่
วินโดว์
มาตามพ่อ
มาชิมก่อนชิมก่อน
กับแม่
กับแม่ฟ้า
ดูเป็นบักคัก
ผู้ชีผู้ชี
ฮัลโหล
ติดตามโจโลกจำมาด้วยค่ะหักเอ็นดูขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาเอียงวะ
ช
ฝากกดติดตามช่องโจโลกจำมาด้วยค่ะ ช่องน้อยๆแต่ใจใหญ่ค่ะ
อันนั้นก็ใหญ่ นอไม่อยู่บ้านบักใหญ่หนึ่ง
โดขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดี
เดี๋ยวเดี๋ยวคนข้างหลังก่อนนะเห็นมาทำไม
เอาตาหน่อย
ตายเรื่อย
หน่อยๆอย่าลืมกดติดตามซองตันหน่อยๆนะคะเนาะ
เอาเนาะค่ะน้องอีกกี้
เอาก็แก้มเดี๋ยวตองมาได้ไก่เลย
บ่ได้จะได้
บอกพี่เก่ามาเลยวะบอก
อะไรกินนะ
ยังเป็นคนเมื่อคืนอยู่บอกค่ะนี่ คนเมื่อคืนอยู่บอกค่ะนี่
อยู่อยู่กินน้ำแน่นอน
แม่นคนนั่นที่ทมทำร้ายจะเกี่ยวผม
โอ้ยทุกคนเลยวะ
หลายเด้คดีหลาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอแน่ขอแน่
มีทุกคนเลย
ครับผม
ขอให้เขาได้บอกแน่สองก็
โอเคครับผม
เออวางได้ก่อน
เอามึงกับฝากช่องมึง
เอาฝากเจ้าเออเอามาฝากแล้วว่าติดตาม
ตามน้อยๆแต่บ่น้อยนะคะเบิ่งหน้าผากนุคุณ
ครับ
หมด